วันนี้กินอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก
ของใหม่มีแต่หนัง
ก็พี่เขาบอกว่าเอาหนังเยอะ
เลิศ
ๆกับน้ำพริกสูตรสอง
ถ้าเรากินแห้งเราก็กินกับสูตรสอง ถ้าเรากินน้ำเราก็กินกับสูตรหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าสูตรสองมันกรอบมาก แล้วก็มันก็มีถั่ว คนแพ้ถั่วอย่ากินนะครับ
แต่ว่าแซงทุกอย่างคืออันนี้
เฮ้ย อาหารลดความอ้วนของเขา
หนังไก่ทอด
อยากกินนี่เรา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ มันต้องเอาหนังไก่ทอดลงไปคลุกด้วย แล้วเขาต้องปรุงอะไรอีกอะบี
ก็พริกอร่อยกับต๊อบไง
แล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเหรอ
เออใส่ใส่เปรี้ยวหน่อยได้ไม่เอาครับขอบคุณครับ
ชอบกินผู้ชมนี้ ใส่เข้าไป กรุบกรอบ เวลาที่ถั่วลายเสือเขามีใยอาหารสูง เวลากินเข้าไปแล้วเนี่ย คือนอกจากจะได้โปรตีนจากพืชแล้วเนี่ย เรายังได้แบบเหมือนกับอิ่มท้องนานด้วยนะคะ ดูดีไหม
หลักการเยอะ จริงแล้วตอนกินเคยนึกไหมไม่ไม่เคยหรอก
กินเพราะอร่อยใช่ปะ
กินเพราะหิวเลย ก็หอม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 
นี่ละเขาควรจะเพิ่มซีอิ๊วดำปะ
คำไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่มเหรอ
ไม่เพิ่มอันนี้รสชาติมันจะอาจจะอาจดี
เนอะ
ใช่ เพิ่ม ไอ้น้ำปลาหน่อยได้ครับเพราะว่าของเรามันโลโซเดียมนะ ก็จะขาดเค็มนิดนึง ในวันนี้นะ
อันดับแรกที่กินคือกินกับหนังไก่
ซึ่งไม่เกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวเลยสักนิดเดียวไม่เกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวเลยอุตส่าห์กินก๋วยเตี๋ยวสุขภาพไก่ชงไก่ฉีก ทำอะไรทอดหนังไก่วางข้างบน ไอ้ป๋องมันเรียกอะไรท็อปปิ้งมันบอก อื
นี่ก็หนังไก่หนังไก่ลวก
ม อืม ถั่วอืมนมนม อร่อย มาม่าก็ได้นะมาม่าลวกเส้นมาม่า แล้วก็ซื้อไก่ฮะ มาใส่ฮะเสร็จแล้วก็เนี่ยอร่อย
จะบอกว่า เรามีเพื่อนมากินข้าวด้วยเดี๋ยวนะ นะ
มิง
เขาไม่ได้อยู่บ้านเรานะครับเขากลับบ้านแล้วเขามาใหม่
เหมือนอยู่ด้วยกันตลอดเวลาตลอดเวลา
เออเขาถามว่าอยู่ที่นี่เลยเหรอคะ
เหมือนจะใช่นะคะ
ก็น่าจะดีนะ
ตกลงใครเป็นเป็นเป็นเมียคนที่สองนะ
ไม่ รีบเลยนะ
แซงอะเขามาก่อนไงเอ้ยไม่ในที่นี้พี่พี่มาก่อน
คนแรกใช่ปะ
เบื่อคนแรก
แต่ไม่ แต่ไม่เคยเป็นเมียพี่นะ
เดี๋ยวคนเข้าใจกัน
เออใช่ใช่เดี๋ยวก็คนเก่าคนใหม่มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ใหม่เพิ่มนะจ๊ะ พี่ต๊อบก็ไปเอาชามสอง นี่ เพิ่มไก่เราต้องเพิ่มโปรตีนเรายกเวทเราต้องเพิ่มโปรตีน แต่ว่าการเพิ่มโปรตีนของเราเราก็ต้องใส่นี่เข้าไปด้วยเดี๋ยวนะเราก็จะตักขอถั่วเยอะๆนี่นะคะแล้วก็ราดลงไปบนไก่ไก่ฉีกของเรา กระเทียมด้วยอื้อหือกินอย่างนี้เลย ก็เน้นๆโปรตีนเน้นๆใยอาหารสุดๆโอ้โหน้ำมันรำข้าวไขมันดีต่างหาก ดูสุขภาพดีเวอร์ <laughs> เออเอาเถอะให้สุขภาพดีด้วยต้องอร่อยด้วยนะเออนี่ที่เราไปเอาชามสองมาเหรอคะ
ครับ
ชามสองกินเหมือนเดิมป่ะ
ไม่ครับ
ไม่หรอ
ต้มยำ
อืม
<laughs> เห็นถั่วอยู่ตรงนี้เนี่ยมันน่ามาก
ขอกินไก่ฉีกเอ๊ะอะไรนะหนังไก่ทอดโรยพริกน้ำมันคำหนึ่งแล้วก็จะไปละ
อืม
นี่นะจ๊ะโอ้โหนี่จ๊ะ
แล้วเขาก็ใส่พริกน้ำมันเราลงไป ทุกอย่างชีวิตเราก็ดีหมด
อร่อย
เขาบอกว่าอะไรนะโชคดีนะที่ทำอาหารเป็น เพราะว่าเรารู้ว่าเราอยากกินอะไรแล้วเราก็เดินไปทำไอ้รสชาตินั้นนะที่เราอยากกินนะนึกออกไหมเนี่ย
อืม ใหม่โชคดีกว่าไม่ต้องทำด้วยแต่ได้กิน
สูตรที่สองของเรา กรอบสดใหม่ low sodium ไม่ใส่สารกันบูดถั่วลายเสือ Tiger Crunch Chili Oil